เครดิตเพจผู้แปลมังงะเทรนเซเตอร์ PS ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ เกิดใหม่เป็นราชาอเล็กซานเดอร์ที่ต่างโลกตอนที่ 74 ถึงตอนที่ 76 โอเคก็ถ้าคลิปนี้นะผมพากย์ไม่ดีพูดติดขัดตรงไหนหรือพูดไม่ชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม พลังที่ปล่อยออกมารุนแรงมากเพียงพอที่จะทำลายสะพานได้เลยนั่นฟอร์บอร์ด มองไม่เห็นการโจมตีเลย เจ้านี่มันเจ้าสัตว์ร้ายที่สร้างบาดแผลให้ข้าเมื่อวานคาดไม่ถึงว่าความแข็งแกร่งของมันเพิ่มขึ้น 2-3 เท่า ทุกครั้งที่ดาบเข้าปะทะกับขวานยักษ์แรงที่สะท้อนกลับมาถึงกับทำให้แขนชาได้ดูเหมือนว่าจะต้องใช้พลังทั้งหมดที่มี ข้าจะรับมือกับไอ้เจ้านี่เองนำยอดฝีมือ 2-3 คนไปสังหารคนอื่นๆให้เร็วที่สุด ขอรับ เพลิงสังหาร แย่แล้ว ไม่มียอดฝีมือพวกเจ้าก็ไม่ต่างอะไรจากหมูโง่ๆตัวหนึ่งสมควรตายพวกข้าขอเดิมพันด้วยชีวิตเจ้าพวกขี้ขลาดตาขาว แม้ว่าความแข็งแกร่งจะเทียบไม่ได้กับทหารเกราะดำแต่พวกเขาทั้งหมดก็ไม่กลัวตายใช้รูปแบบการต่อสู้แบบตายหรือพังพินาศไปด้วยกันทำให้ผลแพ้ชนะไม่อาจตัดสินได้ชั่วพริบตา แต่การบาดเจ็บล้มตายในที่สุดมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฮิฮิ นักรบเรโน่ได้รับบาดเจ็บสาหัส อะไรกัน เขากอดข้าศึกไว้แน่นแล้วกระโดดลงแม่น้ำ ไปด้วยกันเถอะ เบรโน่ ประมาทตาย รองเท้าของวีรบุรุษหนักแน่นดุจภูเขาแม้ว่าจะถูกดาบกระบี่แทงทะลุล่างแม้ว่าแขนจะถูกตัดแม้ว่าจะกระอักเลือดจนเปื้อนหมวกเกราะแต่พวกเขาไม่มีวันถอยหลังเหล่านักรบผู้กล้าหาญต่างใช้ชีวิตตัวเองสร้างเป็นกำแพงมนุษย์บนสะพานหินนี้เพื่อขวางกั้นข้าศึก พวกเขายอมตายเพื่อปกป้องครอบครัวและมิตรสหายของพวกเขาที่อยู่ด้านหลัง บนกำแพงเมืองแซมบอร์ดคนนับไม่ถ้วนยืนนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาความโกรธเกรี้ยวลุกโชนในดวงตาของประชาชนและทหารทุกคนเลือดของพวกเขาร้อนและอุยากที่จะควบคุมไว้ได้ สองมือที่กุมอาวุธสั่นสะท้านด้วยความโกรธจนกระทั่งบางคนทนไม่ไหวลอยตัวลงจากกำแพงพวกเขาตะโกนออกมาเสียงดังก่อนจะจับเชือกหนาแล้วลอยตัวลงไปจากกำแพงพวกเขาไปสนับสนุนพี่น้องและมิตรสหายที่กำลังใช้เลือดเนื้อของตัวเองปกป้องพวกเขาอยู่บนสะพาน นอกจากเบรโน่ที่เสียสละแล้วคนอื่นๆยังอยู่ครบข้าจะต้องพา20คนที่เหลือรอดไปให้ได้ เจ้ายังมีหน้ามาห่วงคนอื่นอยู่อีกเหรอ พวกแก กล้ามาทำร้ายคนของข้า ถอยกลับไปกลับไปที่กำแพงเหล่านักรบภารกิจของพวกเจ้าเสร็จแล้ว พวกเราจะกลับไปพร้อมองค์ราชาอเล็กซานเดอร์ เพียสข้าขอสั่งเจ้าในฐานะราชา รีบพาเหล่านักรบของข้ากลับเมืองแซมบอดไม่อนุญาตให้ขัดคำสั่ง ฝ่าบาทบันไดยึดเมืองและเครื่องยิงหินก็ถูกทำลายหมดแล้วพวกเราจะอยู่หลังท้ายเองได้โปรดท่านกลับไปที่เมืองเถอะขอรับ พวกสุนัขจนตรอกฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีประโยชน์หรอกวันนี้พวกเจ้าจะไม่มีใครรอดไปได้ แลนเดสมันอาศัยข้อได้เปรียบด้านจำนวนคนที่มีมากกว่า นั่นคือ นักธนูที่มีอุปกรณ์ครบมือ หือมีบางอย่างไม่ถูกต้องคลื่นพลังเวทที่แข็งแกร่งเช่นนี้ นั่นเป็นนักเวทชั้นสูงน่าจะมีพลังเกินระดับ3ดาว นักเวทที่มีหมอกดำปกคลุมรอบๆกายกำลังเดินเข้ามาในรัศมี3 เมตรแล้วคาดว่าเมื่อมันมาถึงกองทัพทั้งหมดของข้าคงไม่อาจมีชีวิตรอดได้แน่นอน เพราะนักเวทระดับสูงก็มีอำนาจมากพอจะทำลายเมืองแซมบอร์ดแล้วอันตรายยิ่งกว่าเครื่องยิงหินทั้ง6เครื่องนั่น20 เท่าเลย คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะมีบอสที่แข็งแกร่งขนาดนี้ซ่อนอยู่ในทัพฝ่ายข้าศึกจะต้องคิดหาวิธีจัดการไอ้นักเวทนั่นก่อน จะช้าไม่ได้แล้ว ถอยกลับไป ทักษะคนเถื่อนคำราม พลังนี้อีกแล้ว ฝ่าบาท เหือ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ขี้คลอดมีพลังนักรบ3 ดาวแท้ๆแต่กลับไม่กล้ารับพลังขวานข้าตรงๆอย่างนั้นเหรือ อะไรกัน ตายซะ แม้ข้าจะมีร่างกายที่แข็งแกร่งแต่หากโดนขวานนี่เข้าไปแล้วก็มีหวังโดนผ่าเป็นสองซีกแน่ๆฝ่าบาท ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครกล้ารับขวานของข้าตรงๆเลยหรือ ฮึแลนเดสเกียรติยศนักรบของเจ้าตอนนี้มันหายไปไหนแล้วกล้ารับขวานของข้าตรงๆไหม ฮ่าฮ่าฮ่ากองทัพทหารเกราะดำตั้ง 3,000 คน เป็นพวกขี้ขลาดหดหัวอยู่แต่ในเป้าใช่ไหม แม้ขวานข้าจะหักครึ่ง แต่ข้าจะเอาชีวิตเจ้าเพื่อชดใช้ให้แก่มัน ฮ่าฮ่าฮ่านี่เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ทำลายอาวุธตัวเองทิ้งเนี่ยนะ แถมยังกระโดดข้ามสะพานมาฝั่งนี้อีก เหือ ฮึ เวนเอ้ยสะพานกำลังจะพัง สะพานกำลังจะพัง ฝ่าบาทตกอยู่ในอันตราย แย่แล้ว รีบช่วยฝ่าบาทเร็ว กลับไป นี่พวกเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ทุกคนวิ่งไปแบบนั้นยิ่งทำให้สะพานยุบตัวเร็วขึ้น หาคนที่วิ่งไวที่สุดคนหนึ่ง วิ่งไปหาองค์ราชา แล้วพาท่านกลับมา ข้าไปเอง ข้าวิ่งเร็วที่สุด รอเดี๋ยว ข้าก็จะไปด้วย ใครก็ห้ามวิ่งเข้ามา ข้าจะไปเอง ดูแลตัวเองด้วยล่ะ เจ้าโง่เพียส กลับไป ถ้าไม่อยากเป็นอาหารสัตว์น้ำ ฮึเดี๋ยวข้าจะจัดชุดใหญ่ให้ เวนเอ้ย ด็อกบา ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งมาทำไมเนี่ย ฝ่าบาท สะพานกำลังจะยุบ รีบกลับไปเถอะขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่าฝ่าบาท พวกเรา ฝ่าบาท พวกเรามาผิดฝั่ง ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกชั้นต่ำ คราวนี้พวกเจ้าตายทั้งคู่แน่ ตาย ข้าจะทุบกระดูกพวกเจ้าทีละชิ้น และจะเฉือนเนื้อพวกเจ้าออกทีละชิ้นเช่นกัน ให้พวกเจ้าร้องขอชีวิตก็ไม่ได้ สังหารมันให้ข้า สังหารพวกมันให้ข้า ตัดมาบนกำแพงเมืองแซมบอร์ด ฝ่าบาท พี่แองเจล่า อเล็กซานเดอร์เขา อเล็กซานเดอร์ ฮึ วันนี้คงเป็นวันตายของพวกเราซะแล้วสิ เจ้าเสียใจไหม กลัวตายหรือเปล่า ได้ตายเคียงข้างกับองค์ราชาอเล็กซานเดอร์ นักรบผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระองค์ ถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลดีดีเย ดีดีเยด็อกบาคนนี้ไม่เคยเสียใจ ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ปู่คนนี้ฆ่ามามากแล้ว หากไอ้พวกลูกหมาขี้ขลาดอย่างพวกเจ้า คิดจะมาทำร้ายราชาของข้า ก็ต้องข้ามศพดร็อกบาไปซะก่อน หลังจากกลับไปแล้ว จงถ่ายทอดคำสั่งข้าออกไป ให้บลูคและแลมพาสควบคุมทหารและประชาชน ถอยกลับไปในเมืองเสีย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามออกจากเมืองเด็ดขาด จำคำพูดของข้าให้ดีนะ นี่เป็นคำสั่งในฐานะราชา ไม่ว่าใครก็ห้ามขัดคำสั่ง มิฉะนั้นจะถือว่าเป็นกบฏ กลับไป ฝ่าบาทดร็อกบอ ฝ่าบาท ถึงเวลาลุยเดี่ยวแล้ว ก็ตัดจบละครไทยไว้ณตรงนี้กันเลยนะครับผมนะโอเคก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบาย